ลงดูตรงไอเอาเลื่อยเอาเลื่อยมาโหนตรงนี้ออกก่อนหน่อยไหม ตรงเนี้ยเลื่อยได้ใช้แน่ อ่าจะวนเข้าไป
รถเทรลเลอร์เหรอ
ตอนที่มาเหรอ เพราะว่าก็ตามก็ตามรถไอ้เทรลเลอร์คันนี้มาใช่ไหม
ครับครับ
เทรลเลอร์คันนี้มันอยู่ซ้าย
ครับ
เพราะว่ามันวิ่งในเลนเดียวใช่ไหม
อ่า
ให้เขาให้เขาไปก่อน
ครับ
เราก็ชะลอพอชะลอแป๊บเดียวมันก็ตู้มลงมาเลย
อ๋อคือล้มล้มลงมาเลย
ล้มลงมาตู้มเลย
ฝนมันตกหนักมากเลยตอนนั้นน่ะ
อ๋อช่วงนั้นฝนตกแล้วก็เสาไฟล้มลงมา
ใช่
เรารู้ไหมว่ามันมันล้มล้มล้มหลายต้นแล้วไหม
เราก็ไม่รู้เลยอยู่ล้มจนเราไม่รู้แล้วแต่แต่แล้วแต่แต่ว่ามันล้มโดนรถเราเราก็รีบลงออกจากรถเลยเรากลัวไฟช็อตเพราะว่าไอ้ตรงมันเป็นหม้อแปลงใช่ไหม
อ่าครับผมครับผม
ไฟมันแลบผมก็รีบลง
ลงเลยลงเลยครับแต่ไม่ไม่ไม่มีใครเป็นไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรผมมากันสองคนไม่เป็นไร
พอมันล้มปุ๊บไฟมันพุ่งออก
แต่ก็รถเสียหายเยอะอยู่
อืมอืม
ก็เลย
แต่แต่เสาเสาโดนรถไหมฮะหรือว่า
เสาไม่โดนไงเนี่ยโดนโดนแต่ว่าโดนไอ้เหล็กฉากไหนนะเหล็ก
อ๋ออ๋อ
ฟาดคา
โดนโดนเฉียวเฉียวโดนเฉียวเฉียวพอดี
ใช่แล้วก็โดนอะไรกระจกมองข้างกระจกหน้าสองนะแตกออกเลยนะ
อ๋อโอเคโอเคก็ก็
กำลังจะไปอ่ะเกอกำลังจะไปอ่ะ พัดลมตั้งครับแต่ถ้าไม่ผสมอยู่ในห้องเก็บของครับ ไอ้ตัวนี้ ลงเร็วลงเร็ว